นวนิยายเสียงเรื่องเลือดแค้นสีชมพู ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่สิบห้า นั่งตรงนี้จารี กมลวรรณชี้โต๊ะให้สุจารี เตรียมไว้ตั้งหลายวันแล้ว เพิ่งได้คนมานั่ง หายเหนื่อยหรือยัง นี่คุณนนท์รับน้องใหม่ด้วยรอยยิ้มเท่านั้นหรอคะ ไปเอาน้ำเย็นมาแก้วหนึ่งด้วยเลย อ้อ เดี๋ยวสิ ต้องสองแก้วสิคะ ของพี่ด้วยแก้วหนึ่ง พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ครับผม ได้เลยครับ เขาวางกระเป๋าหนังสือสีดำที่สะพายอยู่ลงบนโต๊ะตรงหน้านั้น ก่อนจะรีบเดินไปหาน้ำมาให้คนทั้งสองอย่างเต็มอกเต็มใจ นี่น้ำเย็นแก้วใหญ่ครับ คุณจารี เรียกจารีเฉยๆเถอะค่ะ คุณชานนท์ อย่าเรียกคุณเลยนะคะ สุจารีมองหน้าเขา แววตาใสพิสุทธิ์ เธอกลับจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เอง และวันนี้ก็มาทำงานที่นี่แล้ว กมลวรรณเองก็ดูท่าทางว่า เธอจะมาได้ จึงไม่คัดค้านแต่อย่างใด จะดีเหรอครับ ชายหนุ่มมองหน้าสุจารี เห็นแววตาแล้วก็ซ่านเต็มหัวใจเลย แววตาของสุจารีหวานใส ดวงตากลมโตนั่น ยิ่งมองเห็นความงามที่เป็นเอกลักษณ์ ขนตาหล่อนยาวเป็นแพร เรียงรายยาว ราวกับจิตรกรปั้นแต่ง รูปหน้าหล่อนรับกับทุกส่วน หล่อนแต่งหน้าเพียงบางๆ ริมฝีปากสีส้มอ่อนนั้น เย้ายวนอย่างเฉิดฉัน ดีแน่ กมลวรรณมองดูชานนท์อยู่ทุกอิริยาบถ ถอนใจลึกๆกับตัวเองอย่างไม่สบายใจนัก แต่ก็ไม่หนักใจเหมือนครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เกี่ยวกับหมอธีรัตน์คนนั้น เธอไม่น่าคิดเลย เพราะเขามีเจ้าของแล้ว พยาบาลออมทองเป็นคนดี ดีจนไม่อาจจะแยกให้คนทั้งสองนั้นพรากจากกันได้ แต่กับชานนท์คงไม่เท่าไหร่กระมัง เพราะชานนท์ยังไม่มีใคร แต่อย่างจารีนะหรอ จะคิดอะไรกับใครเขาได้ นอกจากว่าชานนท์จะคิดไปเองเท่านั้น และหากว่างานนี้จะมีคนเจ็บ คนเจ็บนั่นก็คงไม่พ้นชานนท์นั่นเอง ชานนท์หันมาทางกมลวรรณ เห็นสีหน้าแววตาจริงจัง ก็เลิกคิ้วเป็นเชิงถาม แต่ไม่ถามอะไร เพราะเขารู้ว่าจะต้องได้คำตอบออกมาเองในนาทีนั้น เพราะเราทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน ไม่จำเป็นต้องมาเรียกกันทุกวันว่าคุณนั่นคุณนี่ เข้าใจไหม จารีก็เรียกคุณนนท์ว่านนท์เฉยๆคำเดียวอย่างนี้แหละ แล้วนนท์ เอ้ย คุณนนท์ก็เรียกจารีเขาคำเดียวอย่างที่เขาบอก เข้าใจนะ เอาล่ะคุณนนท์ นี่เป็นคำสั่งบก.นะ ไปทำงานได้แล้ว แล้วเที่ยงเราไปทานอาหารด้วยกันนะ วันนี้พี่จะพาไปเลี้ยงเอง ที่ภัตตาคารหรูเลยล่ะ รับขวัญจารีเขาที่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ ชานนท์กลับเข้าห้องทำงานไปด้วยหัวใจไม่สงบนักหรอก แอบมองฝากระจกไปหาสุจารีบ่อยๆ เขาเห็นสุจารีสนใจงานที่คนหลายคนเข้ามาเทรนให้ รวมทั้งกมลวรรณก็สอนให้สุจารีด้วย ท่าทางสุจารีสนใจงานมาก และหล่อนก็ยิ้มกับทุกคนอย่างเป็นมิตร เห็นแววตาของสุจารีแล้ว ชานนท์ก็สุขใจ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เขาสนใจและอยากรู้เหลือเกินว่า สุจารีไปนอนที่โรงพยาบาลเพราะอะไร แต่เอาเถอะ เขาจะอดใจไว้ ไม่ถามหล่อน ตอนกลางวัน วันนี้เขาจะขับรถของเขาไปเอง เพื่อหล่อนนั่นแหละ ไม่อยากจะมาทานที่นี่เลยนะ ลูกปัด ภัสสรก้าวลงจากรถ ด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียด เมื่อเพื่อนสาวจอดรถเรียบร้อยแล้ว หน้าร้านอาหารใหญ่ร้านหนึ่งแถวรัชดา เราอยากทานที่ห้างเซ็นทรัลมากกว่า ที่นั่นมีอาหารฝรั่งให้เราเลือกนะ เราชอบอาหารที่นั่น แต่เราอยากทานอาหารเมืองเหนือนี่นา นานแล้วที่ไม่ได้ทานที่นี่ เขามีอาหารคนเมืองเหนือ ตัวเองก็รู้ว่าคุณแม่เราเป็นคนเหนือ น่านะ ทานแล้วเดี๋ยวไปทานต่อที่อื่นอีกก็ได้ เราจะพาไปทุกที่แหละ ภัสสรก้าวลงมายืนเต็มตัว หน้ายังไม่หายงอด้วยความไม่พอใจ เออนะ หายหน้างอสักทีเถอะนะ เราทานไม่นานหรอก ครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อย นะนะนะ เอ๊ะ นั่นรถใครอะ รุ่นนี้ล่ะที่เราอยากได้ ที่เหมือนกับรถที่บ้านตัวเองไง นิด กระจกใสซะด้วยนะน่ะ กรุณามองไปเห็นรถสีขาวสะอาด ที่แล่นเลี้ยวเข้ามาจอดไม่ไกลจากรถของหล่อนเท่าไหร่นัก ภัสสรมองตามไปบ้าง พลันใจเต้นรัว นั่นเขานี่นา คนที่ช่วยหล่อนในคืนนั้น เพื่อนของพี่ชายกรุณา เขาขับรถแบบนี้เชียวเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้เลย แล้วนั่นยังมีอีกสองสาวที่มากับเขา สวยทั้งคู่เลย ตาย พี่ชานนท์ นั่นพี่ชานนท์นี่ กรุณาร้องกรีดออกมาอย่างไม่เกรงใจว่าใครจะได้ยินเสียงตัวเอง ในขณะที่ภัสสรยืนนิ่งไปอย่างนั้น ชานนท์ยังไม่ทันเห็นว่ากรุณายืนอยู่ตรงนั้น เขามัวแต่เดินมาเปิดประตูรถให้กับสุจารีที่นั่งอยู่ตอนหลังคนเดียว ส่วนกมลวรรณนั่งอยู่ข้างหน้า ชานนท์เร็วมาก จนสุจารีเปิดประตูรถให้ตัวเองไม่ทัน แหม ทำไมต้องเปิดให้ด้วยล่ะ พูดออกมาเสียงอ่อน และน้ำเสียงนั่นก็ทำให้ใจของชานนท์อ่อนไหววูบ เขาชอบน้ำเสียงของสุจารีนัก ฟังดูหม่นเศร้า ทว่าแจ่มใส เขาจำได้ติดในหัวใจเลยว่า เสียงนี้คล้ายๆเสียงของมารดาของเขา ที่ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เล็กๆ จนกระทั่งเติบใหญ่ มันซาบซ่านอยู่ในทุกอนูของเลือดเนื้อ และลมหายใจของเขาในเวลานี้ ก็ยินดีที่จะทำแบบนี้นี่ครับ ไม่เหนื่อยเลย ทีพี่ ทำไมไม่มาเปิดให้นะ คุณชานนท์ เอ้า แล้วนั่นใครวิ่งหน้าเลิศมาเชียว กมลวรรณลงไปยืนคู่กับสุจารีแล้ว ค่อนข้างตกใจ เมื่อเห็นร่างของกรุณา เดินแกมวิ่งมาที่ตัวเอง และเพื่อนต่างวัยยืนอยู่ พี่นนท์ กรุณาวิ่งมาถึงก็หยุด หน้าแดงก่ำ เพราะความเหนื่อยปนความดีใจที่ได้พบชานนท์ จำหนูได้หรือเปล่าคะ หนูลูกปัดไงคะ น้องพี่รัก ครับ จำได้ ชานนท์จำลูกปัดหรือกรุณาได้ในนาทีนั้นเอง มาทานอาหารที่นี่เหรอครับ สีหน้าสีตาของชานนท์ดูปกติ ไม่มีอะไรออกมาจากแววตาจนนิดเดียว และกมลวรรณก็เข้าใจ ค่ะ ปัดชอบอาหารเมืองเหนือก็เลยมาทาน มากับเพื่อน นั่นไงคะ เยนิด กรุณาชี้มือไปที่ภัสสรที่ยืนอยู่โดยไม่เดินตามเพื่อนมา ภัสสรไม่มองหน้าชานนท์เลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเขามองมา อ๋อ ครับ ชานนท์จำภัสสรได้อีกคนหนึ่ง ผู้หญิงจอมหยิ่งคนนั้นเขาจำได้ดีทีเดียว คืนนั้นเขาเดินไปซื้อน้ำมัน เติมรถให้หล่อน เจ้าหล่อนยังยื่นเงินให้เขาเป็นค่าเดินเลย เขาจำได้ เราไปทานอาหารด้วยกันไหมคะ กรุณามองไปที่สองสาวยืนอยู่ กมลวรรณและสุจารียิ้มให้สาวน้อย ที่ตาหวานใส มองคนนั้นคนนี้อยู่อย่างน่ารัก เด็กสาวตรงหน้ามีท่าทางว่าพึงพอใจในตัวชานนท์แน่ชัด และกมลวรรณก็มองหน้าชานนท์เพื่อให้เขาตัดสินใจเอง เอาอย่างนี้เถอะครับน้องลูกปัด คนนี้เจ้านายพี่เอง คนนี้เพื่อนพี่ เรามาคุยธุระกันด้วยเรื่องงาน เอาไว้วันอื่นก็แล้วกันนะครับ เพื่อนของลูกปัดก็อาจจะมีอะไรอยากคุยกับน้องลูกปัดนะ พี่ขออภัยอย่างแรงเลย ชานนท์ยิ้มให้กรุณา แววตาของเขาไม่มีความหมายใดๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะพูดออกมาอย่างนั้นก็เถอะ กรุณาหน้าเสีย รู้ว่านั่นเป็นการขอตัวอย่างสุภาพที่สุด แต่หล่อนก็พยักหน้ายินยอม ค่ะ เอาไว้วันหลังก็ได้ วันนี้ปัดเองก็มีเรื่องจะคุยกับเพื่อนๆเหมือนกัน ไปนะคะพี่ๆ กรุณาถอยไปจากตรงนั้น ก่อนหันกลับไป หล่อนมองไปที่หน้าของสุจารีนิดนึง เหมือนว่าจะจำหน้าไว้ พร้อมนึกในใจว่า คนนี้มีความพิเศษแน่เลย พี่ชานนท์ถึงลงมาเปิดประตูให้อย่างนั้น ไงเรา พัดสอนถามเพื่อนเมื่อเดินกลับมาแล้ว และพากันเดินเข้าไปทางหนึ่ง โดยดูแล้วว่าคนละทางของกลุ่มชานนท์แน่ เขาไม่ชวนไปหรอ เขามากับเจ้านายเขา ผู้หญิงคนแต่งชุดดำขาวนั่น แต่อีกคนน่ะเป็นเพื่อนเขา กรุณาพยายามทำเสียงให้ปกติเข้าไว้ ภัสสรจะล่วงรู้ว่าเธอหน้าแตกไม่ได้เด็ดขาด เราก็เลยจะเกรงใจเขาน่ะ เขามีรถขับหรูหราเชียวนะ นายชานนท์คนนั้นน่ะ พี่รักอะบอกว่าเขารวยมากนะ พ่อแม่มีมรดกมากมาย เออ แต่พ่อเขาไม่มีนะ อยู่แต่แม่คนเดียว เป็นแม่เลี้ยงทางเหนือ เขารักลูกเขามากเลยนะ กรุณาเองก็เพิ่งรู้ว่าชานนท์นั้นรวยมาก พี่ชายเพิ่งมาบอกเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้เอง ตอนนั่งทานอาหารด้วยกัน เขาเช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ เดือนละห้าหกพันในนิด เรายังว่าอยากไปเที่ยว พี่รักบอกว่าไปดื่มเหล้าเมื่อไหร่จะชวนไปด้วย เขาว่าพี่นนท์จัดห้องสวย บรรยากาศทางเหนือด้วยนะ งั้นเหรอ ภัสสรรู้สึกทึ่งชานนท์ คนเดินข้างทางเมื่อคืนวันนั้น วันที่รถของหล่อนเสียกลางทาง มิน่าล่ะ เขาถึงรู้เรื่องรถดีนัก เข้าไปนั่งตรวจนั่นตรวจนี่ เดี๋ยวเดียวก็รู้ว่ารถเป็นอะไร เออนะ เขารวยมากนี่เอง เราไม่น่าไปคิดดูถูกเขามากมายตั้งแต่แรกเลย แถมยังยื่นเงินให้เขาอีกต่างหาก เมื่อเขาซื้อน้ำมันรถมาให้ โถเอ้ย เรานี่ท่าจะบ้าไปแล้ว หากว่าเขารวยจริงอย่างที่ลูกปัดว่า ทองสามบาทในคืนนั้น ก็คงไม่มีความหมายสำหรับผู้ชายคนนั้นเลยละสินะ แล้ววันนี้ภัสสรก็ไม่มีความสบายใจเลย ทางด้านชานนท์เขาเทคแคร์สุจารีต่อหน้ากมลวรรณอย่างไม่สนใจว่ากมลวรรณจะคิดอย่างไร และสุจารีเองก็นั่งมองหน้ากมลวรรณอย่างอัดอั้นตันใจสนัก พอชานนท์เข้าห้องน้ำเพราะดื่มเบียร์ไปสองขวด กมลวรรณก็ว่า ช่างมันเถอะจารีเดี๋ยวก็รู้เอง ทุกอย่างจะลงตัวของมันเองอะแหละอย่ากังวลเลยนะ คนเราหากไม่เจ็บซะบ้างก็ไม่รู้รสหรอก สุจารีพยักหน้าไม่ว่าอะไรอีก ทานอาหารไปได้มากทีเดียวเพราะเป็นอาหารที่เคยทานมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย น้ำพริกอ่องเป็นที่โปรดปรานของสุจารีมากเพราะร้านนี้อร่อย ผักก็กรอบน่าทานทั้งกระจาดใบน้อยๆนั่น ทานมากๆนะครับ ชานนท์หน้าแดงแล้วเลือดลมเขาดีก็อย่างนี้แหละ เพื่อนฝูงยังว่าเขาดื่มเหล้าแล้วเลือดหนุ่มฉี่แรงกว่าใครทั้งหมดในกลุ่ม ผลไม้นี่ทานให้หมดเลยผิวจะได้สวยๆท้องจะได้แตกตายนะสิคุณ กมลวรรณส่ายหน้า เอาอีกขวดไหมเบียร์น่ะจะได้ขับรถไม่ไหว ไม่ล่ะครับเท่านี้ก็พอแล้ว แหม อย่ามาว่าผมเมานะครับ ไม่เมาเลยนะ แค่นี้เอง ผมทานเบียร์เนี่ย หากจะทานให้เมาตั้งสามโหล อุ๊ยตาย สุจารีร้องออกมาจริงเหรอคะตั้งสามโหลเชียว คือสามโหลเนี่ยสิบคนนะครับ ตอบแล้วชานนท์ก็หัวเราะออกมา ก่อนจะหันไปเรียกพนักงานให้มาคิดเงินค่าอาหาร เช็คบิลเลยครับน้อง เมื่อเรียบร้อยแล้วในนาทีต่อมาทั้งสามก็ลุกจากที่นั่งเดินตามกันไปที่รถ ไม่ทันจะถึงรถสุจารีก็รู้สึกคลื่นไส้ และอาการบางอย่างก็พุ่งพรวด จนวิ่งไปทางห้องน้ำไม่ไหว เธอโก่งคออยู่ตรงนั้นเอง จารี กมลวรรณตกใจจนยืนตะลึง ชานนท์ไวมาก เขาผวาไปที่ร่างของสุจารีที่ทรุดลงอาเจียนอย่างน่าตกใจ จารี จารีครับ นี่เป็นอะไรอะโธ่คุณอย่าเป็นอะไรนะ มีแรงไหม พี่วัน ไปเอาน้ำเย็นมาด่วนเลยครับที่เคาน์เตอร์น่ะ เขาร้องสั่งกมลวรรณในขณะที่โอบร่างของสุจารีเอาไว้ กมลวรรณหันกลับไปทางเดิม สักครู่ก็ออกมาพร้อมกับแก้วน้ำใบใหญ่ และพนักงานสาวคนหนึ่ง ครู่ใหญ่ทั้งสามก็นั่งอยู่ในรถ สุจารีนอนนิ่งๆอยู่เบาะหลัง โดยเอาหมอนอิงหลายใบมาหนุน หมดแรงเพราะอาเจียนออกมาจนหมด กมลวรรณนั่งอยู่ตอนหน้าที่เดิม ชานนท์ขับรถช้าๆ ตาคอยมองอย่างระมัดระวัง เป็นไงบ้างครับ จารี ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเลย เสียงของหล่อนอ่อนแรงไปเป็นอันมาก สุจารีนอนหลับตานิ่งๆอย่างอ่อนแรง กลับที่ทำงานเลยนะคะ กลับบ้านดีกว่านะจารี ไม่เป็นไรหรอก งานเราอะเอาไว้ที่หลัง กมลวรรณสงสารเพื่อนนัก จึงอยากให้กลับไปนอนพักที่แฟลตก่อน นอนให้สบายก่อน ผมก็ว่าอย่างพี่วัน กลับบ้านนะครับจารี งานน่ะไม่ต้องห่วงเลย เอ หรือว่าจะพาจารีไปหาหมอที่คลินิก ไปตรวจดูว่าเพราะอะไรจารีถึงได้เป็นอย่างนี้ อาหารที่นั่นเป็นพิษหรือเปล่า หรือว่ากระเพาะจารีไม่ดีมาตั้งแต่แรกแล้ว จารีเคยเป็นมาก่อนหรือเปล่าครับ เขาไม่เคยเป็นหรอกคุณนนท์ เพิ่งมาเป็นเนี่ยแหละ กมลวรรณกล่าวออกมาเสียงเบา ตามองไปที่เบื้องหน้ายังไม่มีจุดหมายเลย ตัวเขาเองก็ไม่ได้ปรารถนาจะให้เป็นหรอก ไอ้โรคนี้น่ะ ชานนท์ขมวดคิ้ว หมายความว่าไงนะ กับคำพูดของหัวหน้ากองบก.คนนี้ พี่วัน คุณจารีเป็นอะไรเนี่ย ร้ายแรงอย่างนั้นเหรอ จะว่าร้ายก็ไม่ร้ายหรอก ไม่รู้สิ อย่ารู้เลยดีกว่ามั้งคุณนนท์ พี่เองก็ไม่รู้จะพูดยังไง เราไปพักกันก่อนเถอะนะ ตอนเนี้ยพี่ต้องการให้จารีพักมากที่สุดเลย รู้ไหม อยากให้เขานอนมากๆ พักมากๆ ไม่อยากให้เขาไปทำงานเลย จริงๆแล้วงานเขียนเขาก็ดีมากนะ พี่จะลงนิยายของเขาฉบับนี้แหละ เรื่องอย่าร้องไห้เพื่อฉัน ชื่อเก๋ดีนะ สมกับชีวิตเขาเลยล่ะคุณ อย่าลืมนะ กลับจากส่งพี่กับจารีแล้วอะ คุณไปเขียนหัวเรื่องได้เลย เรื่องอะไรนะครับ ใจของชานนท์แป้วลงตั้งมาก เมื่อได้ยินที่กมลวรรณว่า นิยายเรื่องยาวเนี้ยเหรอ ครับ ผมจะได้เขียนเลยตามที่พี่ว่า ชานนท์มองไปทางคนที่นอนอยู่ด้านหลัง หน้าสุจารีซีดจนน่ากลัวว่าจะเป็นอะไรไป ดีแต่ว่าเขาเห็นม่านตาเธอยังไหวๆอยู่ และลมหายใจยังสะท้อนขึ้นลงปกติ เรื่อง อย่าร้องไห้เพื่อฉัน นามปากกา สุจารีณลำปาง เขียนให้สวยเลยนะ ครับผม เพื่อเธอ ผมจะเขียนอย่างสุดหัวใจผมเลย สุจารีเหลือบตามองด้านหลังของคนพูด ใจไหววูบ เมื่อได้ยินทุกคำพูดของเขา คุณชานนท์เอ้ย คุณอย่ามาหวานกับฉันเลย คนอย่างฉัน ไม่มีวันมีความดีความงามอะไรหลงเหลือมาถึงคุณหรอก มีแต่กากเดนหัวใจเท่านั้นเอง ไม่มีหัวใจให้ใครทั้งนั้น เดี๋ยวค่ะคุณชานนท์ สุจารีพูดออกมาเสียงเบา และคนข้างหน้าก็เหลียวมาพร้อมกัน อะไรเหรอครับ เขาถามทันทีเหมือนกัน เมื่อได้ยินเสียงของสุจารีที่เรียกมาจากทางเบาะหลัง บอกมาเลยครับ อยากอาเจียนอีกหรือเปล่า ผมจะได้จอดข้างทาง เปล่าค่ะ เปล่า เพียงแต่อยากจะบอกว่า ขอเปลี่ยนชื่อเรื่องนะคะ จากอย่าร้องไห้เพื่อฉัน มาเป็นเรื่อง ไม่มีหัวใจให้ใครอีกแล้วนะคะ หืม ชื่อยาวขนาดนี้เชียวหรอจารี กมลวรรณถามเสียงเบา แต่ก็เพราะนะ จริงเหรอ จะเปลี่ยนจริงๆเหรอจารี จ้ะ เปลี่ยนจริงๆ ชื่อนี้ล่ะ เหมาะสมที่สุด ตกลงครับ แล้วจะเปลี่ยนให้ แล้วนามปากกาล่ะครับ เอาอย่างนี้หรือเปล่า ผมว่ามันยาวไปนะครับ ไม่มีหัวใจให้ใครอีกแล้ว ของจารี เท่านี้ดีกว่าไหมครับ ค่ะ ดีค่ะ จารีเอาอย่างนี้แหละ ขอบคุณนะคะคุณนนท์ ขอบคุณจริงๆ แล้วสุจารีก็หลับตาลงอย่างเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยไปหมดทั้งใจและกาย กว่าจะได้เป็นแม่คนนี้ลำบากเหลือเกินหนอ คิดแล้วสุจารีก็คิดถึงผู้เป็นแม่จับใจ แม่จ๋า เวลานี้ลูกซาบซึ้งแล้วว่า การเป็นแม่คนนั้น มันไม่ง่ายเหมือนที่คิดเอาไว้เลย นี่เพียงแต่เริ่มอย่างหนักหนา แทบขาดใจ แล้วต่อไปเล่า เราจะเดินทางได้แค่ไหนหนอ ตกลงว่าสุจารีไปทำงานต่อไม่ได้ กมลวรรณเอาเพื่อนกลับที่พักจนได้ในเวลาต่อมา เขียนนิยายอยู่กับบ้านเนี่ยแหละ เดือนนี้เราจะเอาลงเรื่องหนึ่งก่อน ตอนละพันห้า เดือนหนึ่งก็สี่ตอน เพราะหนังสือออกรายอาทิตย์ เดือนหน้าเราจะเอาอีกเรื่องหนึ่ง เขียนให้ไวเถอะนา สั่งเสียแล้ว กมลวรรณก็เดินออกจากห้องไปพร้อมกับชานนท์ สุจารีมองตามเพื่อนไปอย่างอัดอั้นตันใจ บุญเหลือเกินที่เธอได้มาพบคนอย่างนี้ เพื่อนรักอย่างนี้หายากในสังคมเมืองหลวง บุญเหลือเกินที่เธอได้มาพบคนบ้านเดียวกัน และเคยผูกพันกันมาก่อนอย่างกมลวรรณ เขาเป็นอะไรครับพี่วัน ที่สุด ชานนท์ก็อดทนต่อไปไม่ได้ เมื่อนั่งรถอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถามกมลวรรณออกมาอย่างจริงจัง เป็นอะไรอีกล่ะคุณนนท์ กมลวรรณรู้อยู่แล้วว่าชานนท์จะต้องถามเรื่องนี้ แต่ก็ยังหาคำตอบเตรียมไว้ไม่ทัน จึงโมเมพูดออกมา คุณเนี่ยจะให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องมากจริงๆ พี่วัน บอกผมเถอะครับ จารีเขาเป็นอะไร ชานนท์มีสังหรณ์บางอย่างที่เร้นลับ เขาไม่เชื่อว่าสุจารีเป็นแค่โรคกระเพาะ เพราะอาการของสุจารีนั้น เวลานี้ชักจะยังไงยังไงอยู่ เราจะให้เขาเป็นอะไรแล้วคุณชานนท์ กมลวรรณเสียงอ่อน เหม่อมองไปนอกกระจกรถอย่างครุ่นคิด เรื่องนี้ หล่อนควรพูดกับชานนท์เถอะ ไม่ควรปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ หากเขารักจะเป็นเพื่อนที่ดี เขาก็คบสุจารีต่อไปได้ เขาเป็นได้ทั้งนั้นแหละเวลาเนี้ย ขออย่างเดียว อย่าให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ปรารถนาเลย เขาต้องการอย่างนี้ เราก็ควรตามใจเขา เขาไม่มีความผิด คนผิดมันคนใจทราม มันเลว พี่วัน ชานนท์ตาค้าง ใจเขาวูบไหว เมื่อได้ยินกมลวรรณพูดรำพึงออกมาอย่างนั้น คุณนนท์ จารีเขามีเด็ก ลูกของเขา ลูกที่ไม่มีพ่อไง เขาน่าสงสารไหม หรือว่าน่าสมเพช บอกมาสิคุณ บอกมาจากใจเลยก็ได้ ไม่ต้องซ่อนเร้นอำพรางหรอก คนเรานั้นน่ะ จะคบกันต่อไปได้ก็ตรงนี้แหละ ตรงจริงใจเนี่ย คุณพูดมาสิ ว่าจะมาที่นี่อีกไหม หากว่าจารีเขาเป็นอย่างนี้น่ะ คุณพระช่วย ชานนท์ตาค้าง เขารำพึงออกมาอย่างนึกไม่ถึง และก็นั่งตะลึงไปเลย กมลวรรณหันมามองหน้าตาท่าทาง ฝ่ายที่นั่งเคียงข้าง รู้ว่าชานนท์ตกใจ แต่มันเป็นความจริง หากไม่พูดกันวันนี้ วันต่อไปชานนท์ก็ต้องรู้อยู่ดีนั่นแหละ เขาจะคิดอย่างไรก็ช่างเขาเถอะ หากจะไม่คบกัน ก็ตามใจ แล้วกมลวรรณก็ได้ยินชานนท์พูดออกมาเบาๆว่า น่าสงสารเหลือเกินจารี ทำไมชีวิตเธอจึงเป็นเช่นนี้นะ สังคมทุกวันเนี้ย มันเหลวแหลกมากละคุณเอ้ย วันที่พี่พบจารีวันแรกอะนะ จารีเขาขวัญเสียหมดแล้ว ร้องไห้ลั่นเลย พี่ทราบข่าวว่าเขาทำงานที่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก่อนที่จะพบกัน ไอ้เราก็คิดว่าเขาสบายดี เพราะเขามีชื่อพอสมควรในเรื่องการเขียนข่าวต่างๆ แล้วก็รวมถึงพวกเรื่องสั้นด้วย สกรูปอะไรพวกเนี้ย ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าชีวิตเขาจะเป็นแบบนี้ ถามเขาตลอดเลยนะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เขาก็เงียบ แต่ก็พอจะรู้เราๆว่าไอ้คนชั่วนั่นน่ะ มันปล้ำจารีแน่นอน โดยที่จารีไม่เต็มใจ และจารีก็หนีมันมาจนพบพี่เนี่ยแหละ ผมจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเขา ชานนท์สตาร์ทรถเบาๆ เขาเหลือบตามองขึ้นไปที่อาคารตรงหน้า ตรงที่สุจารีนอนอยู่บนห้องนั้น พี่มั่นใจเถอะครับ แม้ว่าเด็กคนนั้นจะไม่มีพ่อ แต่เขาก็จะมีผม มีพี่วัน รถเคลื่อนออกจากตรงนั้น พร้อมๆกับที่กมลวรรณยิ้มออกมาได้อย่างสดชื่น อย่างน้อย วันนี้จารีก็มีชานนท์อีกคนนึง ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายอย่างเก่าก่อนอีกแล้ว พี่ดีใจนะ ที่คุณนนท์เป็นอย่างนี้ เราจะคบหากันตลอดไปนะคุณ ครับผม แน่นอนที่สุดเลย แล้วรถก็เคลื่อนออกจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว สองคนที่นั่งอยู่บนรถไม่รู้หรอกว่า สุจารีที่อยู่ชั้นบนนั้น ลุกโซเซมายืนที่หน้าต่างกระจก มองตามลงมาและมองตามไปจนลับสายตา ลูกเอ้ย เขาไปกันแล้ว ทำไมลูกถึงไม่ให้แม่ไปทำงานได้นะ ลูกไม่รักแม่หรอ งานไม่มีทำ แล้วแม่จะอยู่ได้ยังไงล่ะลูก เอ๊ะ หรือว่าลูกอยากให้แม่เป็นนักเขียนนิยายนะ อยากให้แม่เหนื่อยน้อยๆ ทำงานอยู่ในบ้านเหรอลูก คนดีของแม่ เธอลูบคลำท้องตัวเองไปมา แววตาที่แห้งแล้ง มีประกายน้ำใสหล่อเลี้ยง ราวหยาดเพชร เปล่งประกายร้อแสงไฟ หน้าสวยๆของสุจารี เริ่มมีรอยยิ้ม เธอเดินไปที่เครื่องพิมพ์ดีดตัวเล็กบนโต๊ะทำงาน หยิบกระดาษมาสอดใส่แล้ว นาทีต่อมา เสียงพิมพ์ดีดก็ดังรัว ราวกับข้าวตอกแตก สุจารีเริ่มงานของเธอแล้ว งานที่จะนำความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเธอในอีกไม่นาน ไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว สมองของสุจารีไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอื่นอีกต่อไป นอกจากตัวละครที่เธอกำหนดมันขึ้นมานั่นเท่านั้น จบบทที่สิบห้า